สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้จะปาไปผัดเห็ดถอบกั๋นนะเจ้า วัตถุดิบก็จะมีหมูสับ พริกชี้ฟ้าแดงเขียว กระเทียมตุ๊บนะเจ้า อันนี้เป๋นเห็ดถอบตี้เฮาซอยไว้แล้ว แล้วก็เอาไปต้มไว้แล้วนะจ๊ะ ต้มหื้อมันสุกแล้วเพื่อตี้จะลดเวลาในก๋านผัดลงเนาะ เฮามาเริ่มผัด เฮาใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะเจ้า เสร็จแล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวหื้อหอมนะจ๊ะ ต๋ามด้วยหมูสับเจ้า ใส่หมูสับลงไปแล้วก็ผัดจ๋นหมูสุกดีนะเจ้า หมูสุกแล้วก็ใส่เห็ดถอบลงไปเลยนะเจ้า เห็ดถอบนี่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเลยเจ้า คนทุกอย่างหื้อเข้ากั๋น เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงรสกั๋นนะเจ้า เฮาจะปรุงรสด้วยรสดี ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสฝาเขียวตะอั้นละนะเจ้า ผัดทุกอย่างคนจ๋นเปิ้นนัวเข้ากั๋นดี แล้วเดี๋ยวเฮาจะเติมน้ำเปล่าไปหน้อยนึ่งนะเจ้า เพื่อตี้จะหื้อมีน้ำคลุกคลิก เวลากิ๋นจะได้นัวอร่อยนะเจ้า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ผัดเห็ดถอบใส่หมูสับ อาหารตามฤดูกาลเนาะเจ้า ช่วงนี้ก็ฤดูเห็ดถอบกำลังออกนักเจ้า ราคาขึ้นลงปานราคาทองเลยนะเจ้า ผัดเห็ดถอบของเฮาจะกินราดข้าวสวยร้อนร้อนหรือว่าข้าวเหนียวอุ่นอุ่นก็ลำเจ้า